สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับไดฟูกุนามะช็อกโกแลตนะครับตรา tokachi นะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มีผลิตภัณฑ์จากนมกลูเทนถั่วเหลืองอาจจะมีไข่ซัฟไฟร์ถั่วลิสง ถั่วเปลือกแข็งและงาใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะและในส่วนที่เขาเขียนว่าเป็นช็อกโกแลตนะครับนี่จ้าเห็นไหมครับมันจะเป็นนะครับไดฟุกุนะครับแล้วข้างในก็จะมีนี่ไส้ช็อกโกแลตนะครับไอ้ไส้ช็อกโกแลตข้างในเนี่ยเราได้มา 39% นะครับส่วนไอ้ที่มันเป็นผงเนี่ยโกโก้นะครับก็เขียนนะครับให้มา 2% มาเดี๋ยวชิมกันดีกว่าครับว่าเป็นกันบ้าง ตรงนี้เขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่าผงโกโก้อาจฟุ้งกระจายกรุณาแกะห่อด้วยความระมัดระวังมาดังนั้นพี่อันก็จะพยายามแกะอย่างระมัดระวังนะจ๊ะแหมก็เขียนเตือนไว้ตรงนี้นะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะเขาใส่เขียนคำเตือนไว้แล้วตึ๊ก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  นี่จ้า นี่มีส้อมแถมให้ด้วยนะ นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ตึ้ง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  ดมกลิ่นก่อน โอเคนะกลิ่นหอมช็อกโกแลตอยู่นะครับนี่เดี๋ยวชิมกันเลยว่าเป็นยังไงกันมั่ง ตึ้ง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 นี่ชิ้นอย่างนี้ชิ้นอย่างนี้เอ้ยโอเคดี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 แล้วทำไมมันมีสีดำไม่เท่ากันเนี่ย <laughs> ทำไมช็อกโกแลตเนี้ยช็อกโกแลตความจริงต้องสีอย่างนี้นะแต่ทำไมมันสีเงี้ยเหมือนกับโดนอะไรสักอย่างนะครับอ่ะไม่เป็นไรชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินไปชิ้นครึ่งแล้วขอบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ทำได้ดีมากนะครับเดี๋ยวก่อน มันไปลอกเลียนยี่ห้อหนึ่งจากญี่ปุ่นมันมีงานของญี่ปุ่นนะครับงานหนึ่งแล้วเขาขายเนี่ยไอ้อย่างนี้เลยไดฟุกุช็อกโกแลตต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้นี่25 บาทไอ้ตัวนั้นขาย100 กว่าบาทอะนะครับเฮ้ยคุณน่ะ ได้ inspiration มาจากตัวนั้นนะครับ made in ญี่ปุ่น100 กว่าบาทแล้วย่อมาเลย25 บาทแล้วทำได้ดีมากด้วยความต่างคืออย่างแรกนะครับที่มันต่างคือ ขนาดไอ้ตัวนั้นนะขนาดมันใหญ่กว่านี้นะครับแต่อันนี้ขนาดมันเท่านี้เองนะครับหนึ่งเรื่องของขนาดอย่างที่สองนะครับในเรื่องของ ช็อกโกแลต เกรด100 กว่าบาทมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแต่อันนี้เกรด25 บาทก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ถือว่าใช้ผงช็อกโกแลตที่แบบค่อนข้างใช้ได้เลยเรื่องเทียบกับราคานะครับอย่างที่สามนะครับไส้ช็อกโกแลตก็ โอเคมีความเข้มข้นในระดับราคา25 บาทรวมถึงแป้งไดฟุกุก็นุ่มคือถ้าเกิดเทียบกับราคา25 บาทไอ้ตัวนี้ให้ผ่านมากๆอ่ะคือ คือเป็นการย่อส่วนของไอ้ตัวนั้นมาได้ประมาณ 80% นะเก่งอะเก่ง ก็จะมีผงช็อกโกแลตใน rate ราคานี้ครับ ซึ่งถือว่าดีนะครับ แล้วก็แบบว่าเนี่ยไส้ช็อกโกแลตใน rate ราคาเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับของ100กว่าบาทที่เบ้นเคยกินอ่ะ เมื่อต้นปีหรือมั้งที่เขาจัดงานที่เซ็นทรัลนะครับ เคยกินไอ้รูปแบบอย่างนี้อยู่อ่ะ ก็ลอกเลียนได้80กว่า 80% อ่ะ ในราคาที่ถูกกว่ากัน4เท่าอ่ะ เออเฮ้ยเก่งเก่งเก่งนะครับ ก็ได้นะครับ ผงช็อกโกแลตมานะครับ แล้วก็ไส้ข้างในนะครับ นิ่มๆ กัดไปก็แบบว่าเนาะ กัดไปปุ๊บ มันก็จะเจอแบบแป้งไดฟุกุที่นิ่มๆนะครับ จากนั้นอ่ะ เมื่อเรากัดเข้าไปปุ๊บ ละลายเข้ามา เห็นไหมจ๊ะ ไส้ช็อกโกแลตเนี่ยเริ่มมาลายออกมา จากนั้นนะครับ ก็มาเริ่มปนกับ เปลือกโกโก้อยู่ข้างนอก ถ้าเทียบของแพงอันละ100กว่าบาทนะ โกโก้ข้างนอกอ่ะ มันจะสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนเรากินแล้ว แต่อันนี้ต้องเข้าใจนะของ25 บาท แต่ว่าเทียบกับราคาแล้วดีมากๆ ใครชอบ ไดฟุกุนะครับ ที่มีช็อกโกแลตที่มีรสชาติเข้มข้นเนี่ยดีด้วย ที่สำคัญไม่ค่อยหวาน ตอนแรกเพื่อนนึกว่า25 บาท มันหวานแน่ๆเว้ยหวานแน่ๆ ไม่หวานนะจ๊ะไม่หวาน มันก็หวานในแบบช็อกโกแลตนะครับ แต่ว่าไม่ได้หวานมาก โอเคครับพี่เราจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ